สบายดีสบายดีสบายดีหมู่เจ้าขา มื้อนี้สิพามาซุปหน่อไม้เด้อมื้อนี้มึงนะ มึงนะสิให้เบิ่งเด้อสิให้เบิ่ง สิมาซุปหน่อไม้มื้อนี้ อันต้มแล้วเรียบร้อยล่ะ สิมาใส่อันพริกตำบักพริกก่อนเนาะมึงนะ พริกก็ใส่ air fry หลายอยู่เด้หลายกว่าสิบลูกอยู่ <laughs> กิน แสบปากตายแล้วงานเนี่ย ตำบักพริกแล้วโอ้ยบักพริกคือหลายแต่มันสิเผ็ดจนหูออก หูหูออกควันซะบ่พี่น้องจ๋า มาบัดนี้เราก็สิมาซุปบาดทีนี้ เอาอันนี้ลงไปพี่น้องค่อยใส่อันน้ำเด้ ค่อยใส่ตะไคร้นะแม่มันหอม เราก็บ่ต้องใส่หรอกเราก็โยนทิ้งไปเนาะ พ่อบ่ละครกน้อยโพดเอาครกใหญ่เท่านะ เท่านะเดี๋ยวไปซื้อครกใหญ่มา เดี๋ยวมาคีบตะไคร้ออกพี่น้องจ้ะ คีบออกเนาะต้องนั่น อยู่บ้านได้สมัยเป็นเด็กน้อยไหม เพิ่นอันแม่เพิ่นซุปหน่อไม้เพิ่นเอาตะไคร้ใส่น้ำให้มันหอม ก็เลยใส่ไปนำกันเนาะ ใส่ค่อยใส่ปลาแดกไปเด้อใส่ตอนต้มนะ ตอนอุบ่เขาเอิ้นตอนอุบ่ ภาษาลาวเอิ้นอุหน่อไม้ว่าซั่นว่าต้ม ต้มแล้วก็มาอุใส่น้ำยานางนะ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ โอ้ยสิเผ็ดโพดบ่เนาะ บัดทีนี้เราก็มาใส่ไอ้ มาใส่หอมเนาะหัวหอมบัดนี้ เอาจับมือล่ะจับคือเก่าล่ะเออ ว่าสิบ่จับยังจับคือเก่า <laughs> โอเคใส่ลงไป มาใส่ข้าวคั่ว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าใส่ไปแล้วรอบนึงแต่ว่าลืมมัน ลืมกดกล่อง <laughs> เลยไม่ใส่ใหม่ เอ้ยเย้ยเย้ย เขียนค่ะ โอเค แต่แซ่บบ่แต่แซ่บบ่ ทำไมมันดำขึ้นลืออย่างนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยบาดทีนี้ใส่ข้าวคั่วหลายโพดติ ดำคือลือเลยไปใส่ผงนัวบาดทีนี้ ผงนัวผงนัวก็มีตั้งแต่กระปุกจะเบิดแล้วลืมซื้อเมื่อวานก่อนไปไปร้านค้าของกินบ้านเฮาไหม เนี่ยใส่ผงนัว ใส่ส่ำนี้ล่ะผมแห้งหล่นอยู่ บางคนเพิ่นมักหลายเพิ่นก็ใส่หลายเนาะแต่ว่าข่อยใส่ส่ำนี้พอ ก็ใส่ไอ้มะนาวลงไป ค่ะบีบบักนาวสดๆลงไปเนี่ย เอาใส่เครื่องนึงไปก่อนนะมันสิส้มโพด จะมาชิมเนาะ ใส่น้ำปลาไปนิดนึง เพิ่งแปรงฟันมาบ่รู้จักจางบ่รู้จักเค็มบาดนี้เอ้าตาย เอาใส่น้ำปลาไป แซ่บกรึบแล้วงานนี่ ตบท้ายด้วย ไอ้ผักอิหยังก็ใบผักอ่า หอมเปรย์ผักเลื่อยบ้านเฮาไหมใบ ผักหอมเลื่อยบ้านเฮาไหม แซ่บคักละงานนี่ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วนะแต่แซ่บบ่ นะ ไปแล้วค่ะมื้อนี้สิไปพี่น้องจ๋า มื้อนี้คือสิบ่ได้กินโชว์ดอกเด้อมื้อนี้ไอ้เพราะว่าอัน วันพฤหัสแหมวันพฤหัสวันที่สิบ ไปอ่ะไปศัลยกรรมมา <laughs> อยู่ดีๆก็หาเรื่องไปศัลยกรรมมา ก็เลยอันกินโชว์บ่ได้เพราะว่าอันอ้าปากบ่ได้แหม <coughs> อันจมูกตึงบ่แม่นว่าไปเสริมจมูกดอกไปตัดปีกจมูกมานี่แหม มันก็เลย สิบ่ได้กินเนาะอันก่อนสิไปก็ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องอันเพื่อนใหม่ๆเข้ามาเนาะแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนเก่าๆเพื่อนใหม่ๆที่ที่แวะเข้ามาเนาะ อ่าฝากคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวตามกลับนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้ามื้อนี้ไปกินก่อนหิวข้าว บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ดูจนจบคลิปนะคะไปแล้วบ๊ายบาย <coughs> โอ๊ยจ๋า